วันนี้ก็ได้ของแซ่บๆมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นต้มปลาหม้อปลาร้านะครับ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงเข้าไปนะครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าของเราก็เดือดขึ้นมาละ ไข่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม เข้าไปนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดละ เดี๋ยวใส่ปลาดุกไปได้เลย นี่ปลาดุกลงไปเลย ทำน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆเลยครับวันนี้
ปลาร้าล้น ล้นปลาร้า
เดี๋ยวรอปลาดุกสุก เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไป ปลาดุกของเราที่เราแกะเนื้อออกแล้ว เราใช้บี้เอานะครับ บี้พอเนื้อแตกๆ เราไม่ตำครับ ถ้าตำมันแหลกแล้วมันไม่มีความอร่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ใส่มะนาวลงไปได้เลย ตามด้วยผงนัว ใส่มากนัวมากเหมือนเดิมครับ ใส่น้อยก็ไม่ค่อยนัว ตามด้วยพริกป่นครับ ใส่หมดเลย นั่นแหละ อร่อยแน่นอน คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิง โอ้ยเห็นแล้วเป็นน้ำลายไหลคลุกข้าวร้อนๆ มีผักกรอบๆมากัดแก้มมาอร่อยสุดยอดเลย ชิมดูสิครับ ตามความต้องการหรือเปล่า